บ้านสวย กลางสวนนะครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่าคฤหาสน์กลางสวนแหละครับท่านผู้ชมครับ ขายไม่แพงด้วยนะครับ นี่ครับ ท่าพริกเมืองตราดนะครับ1ไร่ 13 ตารางวา เอกสารโฉนด นะครับ บ้าน2ชั้นนะครับ อย่างสวยพื้นที่ใช้สอย 450 ตารางเมตร ที่สำคัญคือมีผลไม้รอบบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำ มีห้องครัวห้องรับประทานอาหาร ผลไม้มีมังคุด มีทุเรียน มีเงาะ มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ดูบรรยากาศนะครับ สวยทุกมุมนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านสภาพดีพร้อมอยู่ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้เลยนะครับ นี่ครับ มองไปมุมไหนก็สวยนะครับ ขายแค่ 3.9 ล้านบาทนะครับ ราคานี้แค่บ้านก็คุ้มแล้วนะครับ ถือว่าซื้อบ้านแถมที่ดิน แถมผลไม้ก็แล้วกันนะครับ ปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 3.9 ล้านนะครับ สร้างเองไม่ได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ งบบานปลายแน่นอนนะครับ อย่างนี้ ไม่มีบานปลายครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ โดยเฉพาะผลไม้นะครับ ปลูกกว่าจะโตกว่าจะรับผลนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศดีนี่มังคุดครับพิกัดท่าพริกอำเภอเมือง จังหวัดตราด เอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับ 3.9 ล้านบาทนะครับ นี่ครับ ยินดีดำเนินการให้ทุกอย่างนะครับ ปรึกษาหรือได้ครับ สอบถามได้ นัดดูสถานที่จริงได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม